Garmin Fenix ห้า เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาหลักๆ ตอนแรกนี้ก็คือปุ่มกดนี่นะฮะเลื่อนลงนะครับ ปุ่ม down นะครับ กดแล้วไม่สามารถสั่งงานได้ เท่าที่ตรวจเช็คดูนะครับ กดจนสวิตช์แตกนะครับ ไม่สามารถกดสั่งงานได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนชุดสวิตช์ข้างในใหม่นะครับนี่นะฮะ กดแล้วไม่เลื่อนนะครับ แต่ปุ่มเลื่อนขึ้น นี่นะฮะ เลื่อนได้นะครับ แต่เลื่อนลงเลื่อนไม่ได้นะครับ ย้อนกลับได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าแจ้งว่าให้ซ่อม GPS ด้วยนะครับ GPS ready แล้วนะครับ แต่ว่าระยะทางไม่ขึ้นนะครับ กับความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้าน ร็อคลีไบค์ ก็จะซ่อมไปทีละอย่าง แล้วก็รายงานให้กับลูกค้าทราบนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องระบบ GPS เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ